สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเขาช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการถอนเงินในตัวแอป เเคชคิง นะครับว่ายังจะสามารถถอนเงินได้หรือเปล่านะครับส่วนใครนะครับที่สนใจแอปนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองดาวน์โหลดดูได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาถอนเงินลองดูเหมือนกันนะครับในคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าถอนเงินไม่เข้านะครับผมก็จะมาอัปเดตเงินอีกทีนึงละกันนะครับว่าจะสามารถหาเงินได้หรือเปล่านะครับส่วนสำหรับ iOS นะครับผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า iOS นะครับจะสามารถโหลดเล่นได้หรือเปล่าส่วนของ Android นะครับสามารถโหลดเล่นได้ตามปกติเลยนะครับซึ่งนะครับวิธีการหาเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนนะครับในคลิปหน้าว่าการทำยังไงนะครับหาเหรียญยังไงนะครับในตัวเกมนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการถอนเงินก่อนนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับหรือว่ายังสามารถหาเงินได้หรือเปล่านะครับส่วนการถอนเงินนะครับก็จะมีสี่ตัวด้วยกันนะครับสำหรับอันแรกนะครับก็จะเป็น True Money Wallet นะครับสำหรับตัวที่สองก็จะเป็นเติมเงินแบบเบอร์มือถือก็คือของ เอ ไอ เอส นะครับแล้วก็ตัวที่สามจะเป็นของ True Move H นะครับ แล้วก็ที่สี่ก็จะเป็นบัตรการีน่านะครับเพื่อทุกคนอันที่สามนะครับผมดูผิดนะครับเป็นตัวบัตร True Money นะครับสำหรับตัวที่สามนะครับดูผิดทุกคนต้องขออภัยด้วย อันที่สองก็จะเป็นบัตร One to Call เช่นกันนะครับก็จะเป็นบัตรของ ซิม เอ ไอ เอส นั่นเองซึ่งก็สามารถกดเข้าไปในแอป True Money หรือว่ากดเข้าไปตรง ประวัติ ตัว สิบ บาทได้เลยทุกคนผิด กดเข้าไปตรง True Money Wallet ได้เลยนะครับก็จะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้นั่นเองซึ่งเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับขั้นต่ำจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณสิบบาททุกคนแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นห้าบาทด้วยกันนะครับซึ่ง ถ้าประมาณ หนึ่งพัน เหรียญก็จะประมาณหนึ่งบาทพอดีนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญก็ครบสิบบาทพอดีนะครับเพื่อไม่เป็นการนะครับเสียเวลาเพื่อนเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนเงินเลยดีกว่านะครับให้เพื่อนกดเข้ามาตรงตรงไหนก็ได้นะครับที่เพื่อนสนใจจะถอนนะครับเราก็ให้เพื่อนใส่ตัวเบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขอทำการใส่ตัวเบอร์ Wallet ของผมก่อนนะครับ เพียงแค่นี้นะครับเราก็ทำการใส่ตัว เบอร์ Wallet ของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถกดรับเหรียญได้เลยนะครับเพียงแค่นี้นะครับเราก็ทำการถอนเงินเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอแค่เงินเข้าเงินนะครับอาจจะเข้าวันไหนวันหนึ่งก็ได้นะครับภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วันนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับที่ผมได้ทำการถอนไปคำร้องนะครับหนึ่งบาท True Money Wallet นี้ ก็รอแค่เงินเข้านะครับอาจจะเข้าวันไหนวันหนึ่งก็ได้นะครับภายในตัว ประมาณ เจ็ด วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอถอนเป็นตัว ห้า บาทเลยด้วยกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมใส่เบอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ผมทำการใส่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการถอนเลยดีกว่านะครับสำหรับจำนวนเงินประมาณ ห้า บาทด้วยกันนะครับเพียงแค่นี้นะครับ เราก็ทำการถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหรียญผมก็ลดแล้วนะครับ เหลือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ ตัวนี้ก็จะเป็นคำร้องนะครับของตัว True Money Wallet นะครับ เหลือแค่เงินเข้านะครับ นี่ประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถรอได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเงินไม่เข้านะครับ ผมก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงละกันนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ